สวัสดีครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ผมก็ได้เปิดเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากไปติดตามกันด้วยนะ แล้วก็ฝากมาติดตามช่องสำรองกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อะไรไว้ใต้คลิปหมดเลยนะครับ ขอบคุณครับ นี่คือทักษะลับของข้า หลิงหลง จงรับไปซะ ทักษะที่แข็งแกร่งที่สุดของข้า ย่า นี่เจ้ากำลังจะบอกข้าว่า ทักษะของเจ้านั้นแข็งแกร่งกว่าของข้าหรือ พุ่งทะลวงไปซะ ฮ่า น่าเสียดายนะที่เจ้าพลาดแล้ว เฮ้อ ข้าได้ซ่อนใบมีดไว้ในเปลวเพลิง และให้มันสลายไปอย่างลับๆ ไม่คิดเลยว่ามันจะได้ผลดีเกินคาด ว่ายังไงล่ะ หลิงหลง เจ้ายังอยากจะสู้กับข้าอีกไหม สิ่งนี้มันสามารถแทงทะลุผ่านหัวของเราได้ง่ายๆเลย หลิงเฟิงสามารถฆ่าเราได้ตลอดเวลาเลย เราไม่สามารถสู้กับเขาได้ ข้าแพ้แล้วล่ะ ดูเหมือนว่าข้าจะชนะนะ หลิงหลงขอยอมแพ้ หลิงเฟิงชนะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ นี่ศิษย์พี่ดูกูกับหลิงเฟิงจะต้องต่อสู้กันเพื่อชิงชนะเลิศเหรอ การแข่งขันมอลลิงวอลนั้นได้ถูกจองไว้โดยสถาบันหลิงหวู่แล้ว เย่เย่ ตำนานไม้กระบองจงเจริญ ตำนานไม้กระบองจงเจริญ หลิงหลง เจ้าทำได้ดีมากแล้ว แต่เจ้าเด็กนั่นมันแข็งแกร่งเกินกว่าคนธรรมดามากเกินไป เฮ้อ ข้าไม่คิดเลยว่าศิษย์พี่หลิงหลงจะต้องมาแพ้กับมัน อย่าไปดูถูกหลิงเฟิงเลย ในอนาคตเขาจะต้องไปได้ไกลกว่านี้แน่นอน เราเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดแล้วล่ะ ในปีนี้สถาบันหลิงวูนั้นมีศิษย์ที่แข็งแกร่งมากสถาบันโม่หยุนซงแพ้แล้วละท่านกล่าวชมเกินไปแล้ว ตอนนี้การแข่งขันมอลลิ่งสถาบันโม่หยุนซงของเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องอีกแล้วพวกเรากลับได้แล้วละตอนนี้พวกเจ้าได้บทเรียนกันแล้วจงกลับไปฝึกให้หนักขึ้นซะ การประลองศิษย์ภายนอกการแข่งขันปรุงยาการแข่งขันมอลลิ่งสถาบันโม่หยุนซงแพ้กับหลิงเฟิงถึง3ครั้งเลย เด็กนี่นับว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของสถาบันหลิงวูเลยก็ว่าได้ ความสามารถด้านศิลปะการต่อสู้ของหลิงเฟิงนั้นแข็งแกร่งมากจะมัวให้เขาเสียเวลาเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุไม่ได้อีกต่อไปแล้วใช่แล้วล่ะเขาจะได้เป็นศิษย์ลานจิตวิญญาณและจะได้รับการฝึกจากพวกเราผู้อาวุโสลานจิตวิญญาณ เฮ้ออาจารย์ของข้าจะเอากระสอบมาไล่จับข้าทำไมข้าหนีไปหนีมาจนเวียนหัวแล้วเนี่ย อะเด ข้าจะไม่ปล่อยให้ศิษย์ของข้ามาโดนผู้อาวุโสของลานจิตวิญญาณมาพากไปหรอกนะหา ก่อนอื่นเลยก็พาเขาไปจากที่นี่ก่อนเฮ้ นี่อาจารย์หยุนหมิงคิดจะทำอะไรเนี่ย อาจารย์หยุนหมิงนี่ท่านจะมัดข้าแน่นเกินไปแล้วนะปล่อยข้าเถอะข้าเดินเองได้ไม่ต้องมาแบกข้าแบบนี้ก็ได้ อะไรของเจ้าเจ้าไม่ต้องมาพูดมากเลยพวกเขากำลังตามมาแล้ว ท่านคณบดีท่านก็เคยได้ยินที่หลิงเฟิงพูดไปแล้วไม่ใช่หรอหาพูดอะไรนะ หลิงเฟิงเขาของงดที่จะแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนี้